สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชม <laughs> มาพบกับน้องจอยอีกแล้วยามแลงตะเวนส่องหนา มาพบกับน้องจอยยามตะเวนส่องหาโอ้ยจะเป็นส่องอีกลีน้องพี่น้อง อุ้ยเด้ ส่องตาพี่น้องเห็นยังมาทางหลัง มาสอนแพนด้าหัดขับรถเมื่อนี้ ตอนที่แรกๆที่น้องจอยขึ้นนำนะบ่ได้ถ่ายน้องเฮาบ่ได้มีตะกล้องตอนนี้ก็เลยซีคล่องๆก็เลยให้แพนด้าขี่เอง ค่อยๆเด้อ มาสอนอยู่ให้นายเด้อพี่น้องเอ้ยให้ใหญ่ เป็นจังไงไปไป ใหญ่ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยฮอด แล่นน้ำจนหอบเลยตอนทับอิดนะแล่นน้ำก้นเอาครึ่งเอา ครึ่งเอาตอนทำอิดนะ ตอนคลิปอีครึ่งเอาครึ่งเอาจนหอบ ครึ่งเอาจนหอบทำอิดนะตอนนี้ก็ไข้ๆแน่เลยแหละนี่ ขี่เองแล้วเขาก็ยืนถาซ่อมแล้วก็ห้องบอก ค่อยๆเด้อ โค้งนะพรพอแล้วก็เออ โค้งให้มันได้ โอ้ยหอนแห้ง <laughs> จนหอบพี่น้องเลยความเมื่อย มันก็พออยากเศร้า เออ ไปนั่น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  โค้งโค้ง ค่อยๆ หอบแม่งอีหลีเด้อพี่น้องเลยมันแดด พอดีตอนนี้หาโมงแรงอะไรน้องจอยออกมาซ้อนแพนด้านะ หาโมง หาโมงแล้วก็ได้ประมาณขี่น้ำน่ะสามหอบสี่หอบหรือหาหอบนี่แหละแล้วก็แล่นน้ำก้นนะจับท้ายรถนะประมาณสิบกว่าหอบ แล้วก็ให้ขี่เองตอนนี้นะจะได้เลยแหละสิบหอบ เอามือละหน่อย โอ้ยหอน เดี๋ยวเราจะเบิ่งแพนด้าเนาะพี่น้องว่าเป็นจังได <laughs> ไปไปไปค่อยๆเด้อ ค่อยๆ ใครเนี่ยใหญ่จนจำเงยจอย ตอนนี้ก็คือสิขี่ตามถนนใหญ่ไปก่อนแหละ ใครเนี่ยแต่ตีนถึง รถคันเตี้ยเนาะใครเนี่ยแต่รถเตี้ย หลีกรถเด้อน่ะรถมาน่ะ เขาก็บอกขี่ตันทางเขาขี่อ้อมเพิ่น เออ ไปขี่ไปแล้วก็โง่ไปน่ะลุงไป ไปยังไงเมื่อยบ่
เมื่อย
เมื่อยแล้วพักผ่อน
เมื่อยแต่ปิดหมดเลยนะ
เออปิดปิดกระแจนะ ไปใส่ลุง
ห้าไว้
เบิ่งจานบ่ เป็นยังไงเมื่อยบ่ อ้าเมื่อย ไปใส่สาวแตกมาแต่นา อานาไปแวะเอาเงินน้ำอีแม่เนี่ยเด้อค่ะซักยางงัวนะ เออร้อยแปดสิบขึ้นไปโลกข้าเรายังบ่ทันผากน้ำไผ่ ย่านแล้วบ่ทันผากดอก
เออเมื่อยเด้
ลักกี้ เป็นยังไงแพนด้าเป็น
เมื่อย
เป็นตาสิเป็นอยู่บ่
เป็น
เป็นเนาะ
แต่ยังบ่รู้จักเกียร์อันเกียร์ก็บ่รู้จักอยู่ไหนเนี่ย แต่บ่ทันละใส่เกียร์เลย
ใส่เกียร์สามอยู่เบิดแต่ซิดลีสุดลีแต่ทอเอ้ยจ้อยบอกเอ้ยจ้อยบอกว่าเวลาใส่เกียร์อย่าแนมเบิ้งผัดครึ่งรถบ่ได้ตอนน่ะตอนที่ใส่เกียร์ก็ค่อยๆเป็นไปรถเก่ามันก็สิใส่เกียร์ยากกว่ารถใหม่ถ้ารถใหม่มันก็สิแก๊กแก๊กแก๊กเลยดอก คันรถใหญ่มันก็สิบ่ยากค่ะ
ว่าแต่ปลดปลดเกียร์นี่มันคือหลายครั้งให้เอื้อยถาม
มันมีสี่เกียร์ลูกรถนะ
บ่
เออ
เผื่อมันสิปลดได้อีว่าเด้
เออ
พอสี่เกียร์มันจังแววดังนั้น
แมน เบิ้ง ลองติดบ่รถ เบิ้งเอ้ยสิปลดเกียร์ให้ปลดเกียร์มึงดู
ฮะ
ปลดเกียร์เอาเปิดกุญแจบ่ปลดเกียร์เอารถบ่ต้องเปิดถอยรถไปดูคันมันคาเกียร์มันก็สิบ่ไปทางหน้าน่ะ มันผืดน่ะเห็นแม่นบ่
อืม
ปลดเกียร์ใส่ ไป ผืดอีกก็ปลดเกียร์อีกคันมันผืดแบบนี้แสดงว่าคาเกียร์รถมันสิติดบ่ได้ ยังผืดอีกก็ปลดเกียร์ ยังผืดอีกอยู่ เออโอ้ย
เจ็บ
ไปได้บ่
ยัง
เออไปแบบนี้ คือซิมอนบ่ มอนบ่ เบิ่งไอ้จ้อยสิลองไปอยู่เบิ่ง เบิ่ง ไอ้จ้อยฮู้อยู่ เออได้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  เปิดกุญแจแล้วค้ำขาค้ำก่อน ทำอิฐนะ เพราะว่ารถเอ้ยอย่าไปใส่เกียร์ค่ะเอาขาค้ำลงห่วย
พอดีเนี่ย
เอาเปิดเปิดอันนั้น
โอ้
เปิดกุญแจเร็วค่ะอยากเป็นหนักติดบัดนี้ ติด ยันยัน นั่นเอาอันนั้นออกก่อน
แป๊บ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 ก่อน
เออ
ตึ๊บ เอ็ดลอย ถ้าติดถ้าติดเป็นอยู่เดียวน่ะ
ยัน ได้ได้ค่อยๆแห้งๆ
เอาแห้งๆเนาะ เอ็ดลอย
บิดน้ำตีทางหน้านี่ก็เออ ใส่เบิดแห้งเด้บ่บ่ได้ได้เด้ ค้ำรถยืนขึ้นติดเอา เออมันอยากได้อยู่นะ ถ้าติดได้แสดงว่าเก่งละมื้อนี้เขาไปโรงเรียนเรียนสิติดมาได้ ฮะ ติดดีๆ ได้บ่ หัวคือคือปึกแถบัด ขี่จนหอบผัดติดบ่ได้เบิ่งเลยสิติดให้บัดนี้
ติดรถบ่ได้
เบิ่งยับลงมาก่อน ติดโหลดให้น้องแพนก่อนเอ้า ถ่ายต่อ เอ้าจักว่าบังพี่น้องบ่จัก โอ้ย
อ้าวเอ้ยลอยเจ้าเฮ็ดจังไดเดี๋ยวนั้นน่ะ
เอามาลองเบิ่ง มาลองเลยแต่เขาเกียร์เองอะเอ้ยสิจับไปไปขึ้น เอาขาข้ามขึ้นก่อน อย่าเผาบิดเด้อตอนใส่เกียร์นะมือนะถ้ายังบ่มั่นใจก็มาวางไว้บนนี้ก็ได้นี่มาวางไว้บนนี้ก่อนเออจากใส่เกียร์ใส่ มันแจงรถนั่นแจงสิบ่ไปเอออันนี้ก็เปิดอย่าเผาอันนี้ก็เปิดไว้โอ้ยเออ เอาบิดค่อยๆบ่ใส่เกียร์สองซะเกียร์หนึ่งอย่ามันออกแห้ง เออค่อยๆแบบนี้ค่อยๆออกตัวเอง ค่อยๆอย่าบิดแห้งค่อยๆ เออค่อยๆตอนทำอีมันก็สีแห้งหน่อยหนึ่งเออไปได้แล้วก็ค่อยๆเออ แบบนั้นแหละ เออ ใส่เกียร์สามด้วย พ่อรถตัวตีจากใส่เกียร์เออ ไป เออ ไปตาสิรอดอยู่บ่ ไปขี่ไปละโง่กลับมาเด้อ ไปใช้ปะเท้า หางัวบ่เรียกว่าหางัว ห้วยจักได้เขาเห็นอยู่บางมือ มาเถอะแม่ ขี่มาเลยโค้งมาได้อย่าไปทางบ่เท้าได้บ่เท้าแล้วอยากตามทางอยู่นะ <laughs> ฮัดคนขับรถบ่เท้าเอ้ย <laughs> เพื่อสิเป็นได้ยังไงอยู่ <laughs> ค่อยๆ เออ ปลดเกียร์บ่ปลดกะยาขับรถเขาสิบ่ปลดเกียร์ได เพียงว่าเกียร์สองอยู่บ่จักเบิ่ง มันเลยสิอยู่เลขสามบ่ ก็ใส่เกียร์สี่ไปลองมึงดูเพราะว่าเกียร์สี่มันเป็นเกียร์แล่นตามถนนใหญ่ ก็อย่าปลดแล้วใส่ไป มันหักสิออกโต้บ่ได้ได้เกียร์สี่มันมันคอยได้ คันขึ้นโน้นนี่เขาต้องใส่เกียร์สองได้ลูก โน้นบ้านนะบ่เจ้าน่ะก็ต้องใส่เกียร์สองแหละได้ คันรถใหม่มันก็สิไปอยู่พี่น้องไอ้รถเกียร์สองเกียร์สามก็ ตั้งใจตั้งใจ เออ <laughs>
พ่อบอกพ่อต้องนั่ง
ไผอันนี้ ไผอันนี้ ไล่ ไล่ ค่อยๆค่อยๆ เรียกเวลาพ่อคุ้มกะเวลาขี่ไปโรงเรียนเนาะก็ขี่ค่อยๆแหละเนาะ ใส่ปลดเกียร์สามดูผ่อนบ่เข้าโค้งก่อนเข้าโค้งก่อนเข้าโค้งก่อนโค้งวิทย์ก่อน เข้าไปโค้งเข้าโค้งมาพี่ฮอดพี่จังลองปลดเกียร์เบิงเข้ามาฮอดพี่จังลองปลดเกียร์ไปเลย ไล่เอ้ยมึงอย่าไปใกล้น้องแพนด้าอะไรลูกมันหากะเฮียนครับรถ เออ ผ่อนดูผ่อนรถเบิ่งดูผ่อนผ่อนแล้วปลดเกียร์เบิ่ง ผ่อนห้วยยาวตีห้วยผ่อนรถพักคือสิแนมลงหลุมไปตั้งบ่รอด <laughs> ผ่อนเลยเกียร์ปลดเกียร์เขาก็แนมไปข้างหน้าแหละลูก ไปไป มันเป็นยังดอกข้างทับอิฐ เออ เออโง่โง่ โง่โง่ เออ โอ้ยพาพี่น้องมาเบิ่งขับรถนี่แหละพี่น้องเอ้ย ระวังเด้องัวเขาเจ้าแล่นมาตำซะ โอ้ยเมื่อย มาค่อยๆ เออ ค่อยๆค่อยๆโง่โง่ ขณะที่เฮาแอบโหลดในแพนด้าเนาะพี่น้อง เฮาเห็นหมูเฮา เอ็มมนมาแต่แง่ไข่หมดค่อยๆเด้อเอ้ยสิไปเบิ่งไข่หมดน้ำแซลมอนก่อน <laughs> ตั้งใจแนมเบิ่งข้างหน้า <laughs> ตัวไปแง่ขาแถวนี้นะเฮ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตึงอยู่เฮ้ย
มีอยู่บ่
จักเอ
มีแต่แม่หันชวนไร
เออแต่มันกับโบท่านไข่บ่จักเนาะไม่แส่โตกะสั่นพูดเองว่ะ
มันยังทันไข่
เออแซลมอนแย่ไข่หมดแดง
พอพ้นทางกระตุกเนาะ
เออแม่นพ้นโตกะโตแห้งเองกับบ่ว่าดอก น้ำสางมันก็ขุ่นเท่าล่ะ เออ ไปเยื่องกับแป้งบ่เนาะนี่เนาะสงสัยไปเยื่องกับแป้งพี่น้องเลยเยื่องกับแป้งแล้วนี่เอาครับอีกจะครอบสองหอบเอ้ยกับสีผ้าเมื่อ
ต้องห้าม
เออสองหอบเอ้ยกับสีผ้าเมื่อแล้ว
ข้ามหน้าไปข้างหน้านี่
เออเพราะว่ามันพ่อคำผูกงัวเลย
เขาไปหากับแป้งแต่ว่าเอื่อย
เออเขาจะไปเยื่องกับแป้งเอาออกรถไปปลดเกียร์ก่อนค่ะก่อนสิออก
ฮะ
ปลดเกียร์มาไปฮอดเข่าที่ก็ใส่เลขสามกระพรใส่เกียร์ปลด
ก็ใส่เลขสามอยู่
ปลดก่อนให้มันไปเลขสองเออไปออกไปออกไปฮอดน้อยหนึ่งเลยใส่เลขสามไปเด้อ
สามสาม
นั่นนั่นนั่นค่อยๆพี่งงไปพี่ก่อน
จ้า
เอองงไว้ผูกกับไปเออแนวใดก็ได้เออตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้องน้องแพนด้าก็ถือว่าไปไกลเกินกว่าสมควรเนาะครั้งเดียว <laughs> เกือบไปเกือบห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องเกือบหกสิบกว่าได้ขับเองแบบเอื้อยบ่ต้องนั่งนะแต่ตอนน้องจอยเฮียนโหลดเพื่อนน้องจอยสิได้ขับเอง
เอ้ยค่อยไปขี่บึงข้างหน้าเด้
โอ้ยเดี๋ยวก่อนมาไปขี่บึงข้างหน้าให้ฮอดคันนั่นก่อนลูกตอนนี้เอาทางหลวงก่อนไปที่ราคาเนอะ
เออ
โอ้ยเผื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้นะให้ครับอีกก่อนจักสองสามหอบจังสีผ้าเมื่อน้องจอยกัน <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อพี่น้องบ๊ายบายพอกันคลิปหน้าน้องจอยก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้แพนด้านี่เด้อเพราะแพนด้าเป็นกำลังใจแพนด้านำเพราะแพนด้าเฮียงขับรถครั้งแรกเลยของมือนี่คือครั้งแรกของแพนด้าที่เฮียงขับรถน้องจอยนะกว่าสิเป็นกะโดนเติบเนาะนาพ้องนาแม่น้องหวีเป็นคนสอนนะโดนเติบอันนี้น้องแพนน้องจอยมาสอนเองก็เลยบ่ฮู้สิเป็นอย่างไรโอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย